เอาโทรศัพท์กูค้างไว้
อะไรวะ
<laughs>
เอ้ยตังเอาโทรศัพท์กูค้างไปแล้ว โทรศัพท์กูโคตรโง่เลย
เอ้ย ไม่รู้สิเนี่ยผมนอนหลับตึกตึกมือเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลโก้
เอ้ย ตังข้อดี
ไอ้หมอยที่อะไรมันอยู่ตรงกล้องกูวะ
ตังข้อดี
ไหน หมอยอะไรวะกูเช็ดแป๊บ
ตังข้อดีกูคืออะไรไหมโทรศัพท์กูสามารถเล่น
คืออะไรอะ
PUBG ได้แค่นั้นก็พอ
โอ้ยมือเหม็นเอามือออกไปด้วย ไอ้บอยมือเหม็น
อะ
มือเหม็นด้วย
เหม็นเหี้ยอะไรก็เห็นกล้องไอ้สัตว์
ไอ้กูได้กลิ่นมาออกจาก
เฮ้ยบ้ากันอ่ะ
กูได้กลิ่นออกมา
เดี๋ยวแป๊บนึงกูหามุมไม่ให้ตัวเองอ้วนอยู่ ก็ยังอ้วนเหมือนเดิมนะฮะ
โอ้โหพู
สะใจจริงที่สะใจจริงที่ได้ด่าตัวเองก็อ้วนเนี่ย
จับตัวจับตัวเงี้ย จับ
ดไม่ดูสภาพกูเลยดูสภาพไอ้ก๊อตไอ้ตังไอ้บัสไอ้
เฮ้ยมึงรู้ไหมทำไมกูใส่เสื้อสีดำ
พี่ ทำไม
มันปิดพุงกูได้ดีมากเลยสีเนี่ย
<laughs> สีขาวเห็นใช่ไหมสีขาวเห็นใช่ไหม
สีขาวนี่ชัดเจนเลย สีดำเนี่ยเนียนสุดแล้ว
ไอ้บอยเป็นกล้ามด้วยเลยบอยเป็นกล้ามด้วย
เบ่งที่อะไรมันจะไขมันส่วนเกินเลยมึงจะดูว่า
เดี๋ยวแบ่งให้ดูเดี๋ยวแบ่งให้ดูเดี๋ยวแบ่งให้ดู
เนี่ยอันเนี้ยชักไม่บ่อยแต่อันเนี้ยชักบ่อย
โอ้ไม่ต้องเล่าก็ได้นะ
อันเนี้ยแข็งมาก
เหี้ยอะไรวะ
บอยเป็นกล้ามรอบหนึ่งที
ไอ้เหี้ย
มึงแค่อยากเห็นกล้ามกูทำเหี้ยอะไรจะโชว์ขนรักแร้แม่งเลยเหี้ย
ไอ้เบ่งเบ่งนะเบ่งนะเบ่งนะ
เอ้ย พี่บอยสนใจเดี่ยวไมโครโฟนไหม
เบ่งแบบ
อ่ะมีอะไรให้เดี่ยวไว้ชีวิตกู
เดี่ยวไม ชีวิตบัดซบ
ไม่กี่บาทวะบอยไม่กี่บาทวะไม่เนี่ย
บัดซบจริง
ไม่กู1,100เองไม่กากาไอ้เหี้ย
ๆโอ้ ซื้อจากไหน
เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนมีไมค์6,000นะแต่ Discord แม่งไม่รับไอ้เหี้ย
ในคอร์ดรับไม่ได้
Discord แม่งไม่รับไมค์เยติกูไอ้สัตว์กูเลยขายแดกแม่งช็อตด้วยช่วงนั้นเลยขายง่าย
<laughs>
รับไม่ได้รับไม่ได้ไม่แรง
ไอ้เยตินี่ได้ข่าวว่าเลิกผลิตแล้วนี่
เออเอาเลยมากซื้อ4,900ขาย6,000ไอ้เหี้ยหรูแล้วกู
พี่บอ
ผม
สตอม
ยนอน
ก็ยังมีเยติอยู่นะก็ผมก็ยังมีเยติอยู่
พี่บอยนอนเตียงนอนพี่อยู่ไหนพี่บอย
ฮะ
เตียงนอนพี่นั่นน่ะ
เตียงนอนกูนี่ไงไอ้เหี้ยนี่ไง ไอ้เหี้ยแล้วมึงเห็นตรงนี้ปะเนี่ยมึงตรงไหนนะ
อ๋อ
นี่คือเตี้ยง
ตรงนี้ตรงเป็นตรงเอ้ยตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้หัวนอนกูอะ
ไอ้เหี้ยบอย
เย็ดแม่
จะไม่ได้เก็บของกันเหรอ
ไอ้บอย แต่กรอบประตูมึงไม่มีรูแบบนั้นนี่
ฮะมันรู้แล้ว
เออ
โดนปืน
ไม่ใช่
จริงแต่ประตูมันไม่รู้นี่หว่า
ยิงมา โดนปืนยิงเข้ามาปัง
อ๋อใช่วันนั้นนอนอยู่วันนั้นกูนอนอยู่กูโดนลอบสังหาร
ไม่จ่าย
เนี่ยไอรูเล็กๆตรงเนี้ยมันรูไอ้นี่มันยิงกระสุนแก๊สน้ำตาเข้ามา ดีนะกูไหวดีนะไหวตัวทันไอ้เหี้ยวิ่งทะลุไปประตูออกมาเลย
ไม่จ่าย ก็ ไม่จ่ายค่าเช่าบ้านนี่ปึ้ง
ไอ้วีแล้วเกมว่ารู้ไหมไอ้น้องเจที่ส่งมา
ก็เหี้ยนะ
อย่าหาทำเลย
เกมล้างสมองไอ้สัส
ไอ้
<laughs>
เฮ้ยบอยเอาดีๆประตูมึงโดนเลยมั้ย
ถ้าเปิดกล้องอย่าเอาน้องเจนเข้ามาเด็ดขาด
อืม
ปิดเดี๋ยวน้องครับไปทำมีม
เออ
เดี๋ยวนะ เฮ้ยไอ้เช่นนั้นมันนั่งยังไงนะไอ้รูปปั้นที่มันนั่งที่มันไม่ใส่กางเกงอ่ะ
เข้าทางเข้าทางไปเนี่ย
มันนั่งไงนะ
แล้วก็นั่งขาเดียวอ่ะนั่งขาเดียว
เท้าคางยังไงนะ
เอาหมัดกำหมัดแล้วก็เข้าตัวทางอ่ะ
เนี่ย
ริมฝีปากอ่ะเออแบบนั้นแหละพี่
<laughs> โคตรบีบเลยเหี้ย
นักคิด
เออกูนี่คือต้นแบบของกิ้งเลยวะให้ตาย
แบบ
หลงตัวเองไม่ดีนะบอยอยู่ใต้ก่อน
เฮ้ยรู้ได้ไงวะคนหลงตัวเองกันดีที่สุดแล้วอย่างกูนี่ไง
เฮ้ยดีไม่ห่างเหินนะ
ใช่กูนี่ดีหลายๆเท่าเลยกูอะ
ดี 10 20
อืม
ตีน
เนี่ยกูอยากมีเขาแบบคนแก่ประเทศจีน
ไอโก้ไง
แบบ เออเนี่ยแบบเวลามีเขาแล้วทำเงี้ยอืมฉันว่าแล้วฉันว่าแล้ว
ไม่พี่ผมจะมีตรงหนวดเลยแบบยืดยาวอะเวลาทำเหี้ยอะไรก็ต้องเล่นหนวด
เออ
คนไทยก็ไม่ชอบไว้นะเว้ยเวลาหันหน้าไปมาไอ้เฮียกูบอกเลยตีหน้าเลย
ไอ้หนวดเคี้ยเนี่ยไว้
เอาโทรศัพท์กูค้างไปแล้ว
ขันชิบหาย
โทรศัพท์กู
ไอ้บอย
อืม
บอย ไอ้เฮียอะไรขาวๆไม่รู้
อะไร ตรงไหนอะ
ไปเส้นอะไรขาวๆก็ไม่รู้
อ๋อคราบน้ำเมากูเองแหละเช็ดไม่ออก
สปาเกตตี้
ไม่ใช่ <laughs> ก็เฮียแล้วบอยเอาดิ
<laughs> ไม่รู้อะไรมันเช็ดไม่ออก
ให้ดูตีน
แล้วคนที่ดูตีนนะจะดูว่าล่ะ
ให้ดู
ให้ตีขาวด้วย <laughs> ตีขาว
ไม่โชว์ดีกว่าเดี๋ยวเอาประสานมือดึก
ไอ้ตีนผมก็นี่
นั่นเป็นที่อะไรต้องมานั่งโชว์ตีนกันมึงนั่งกันขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้เหี้ย
ไอ้
นี่เราโง่กันถึงขนาดต้องมานั่งโชว์ตีนกันด้วยวะ
พวกมึงมันบ้า
อยู่แล้วบอกว่า
ไอ้เหี้ยก็ยังดีกว่าไอ้ตังวันนั้นที่นั่งอมตีนเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
เอ้ยทุกคน
อมตีนเลย
ไอ้เฮียกูเริ่มก่อนคนอื่นก็เอาตามไอ้เฮียตีกูขาวดีนะ
ขอดูที เอ้ย
โอ้ขาว
เออ
เอ้ยเอ้ยทุกคนทุกคนทุกคน
จั่วเลย โอ้
ขาวไม่ได้ครึ่งหนึ่งของไข่กูหรอก
เอ้ยทุกคนขอดู CPU หน่อยดิ
เฮ้ยขาวนะมึงกูขาวป่ะ
ฮะ
อะไรนะ
ขอดู CPU หน่อยดิรูปร่างเป็นยังไง
เอองั้นเดี๋ยว
บอยมองอะไร
เดี๋ยวกูให้ดู
กูต้องแงะ heatsink ออกมาก่อน
ขอดูสภาพ
ขี้เกียจแงะ
เฮ้ยน้องตังน้องตังทำไมน้องตังกล้องตก
โอ้ยทางกล้องตก โอ้โห CPU หล่อเท่ของบัสอือหือ
อืมนี่
ละ
เห็นหน้าตัวเอง <laughs> บอย
อื้อหือแตกไอ้เหี้ย
เห็นไหมเห็นตัวเองแบบคูณสาม
ทริปเปิล
กูกำลังดูตัวเองที่กับตัวกูอีกคนหนึ่งกำลังดูตัวเอง
คูณสี่
ไอ้บัสไอ้บอย
ทำไมกูที่ต้องมาดูตัวเอง ตัวเองที่กำลังดูตัวเองที่กำลังดูตัวเองและ
อ่ะ
เฮ้ยบอย
กำลังดูตัวเองอีกทีนึง
บอยกลายเป็นคนดังมาแล้วนะเว้ย
ไอ้ บัส
เอาว่า
ไอ้ตังมึงเห็น CPU พวกมึงแล้วใช่ไหมอ่ะมึงดู CPU นะ
อันนี้มือไม่ได้กำลังเก็บกล้องอยู่
กล่องโง่
เออไม่เป็นไร
<laughs>
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่หมกเม็ดเปล่าไอ้เหี้ย
ๆกล่องโง่ๆ
เออจริง
พอเปิดเข้าไปโอ้โห RTX
เออ
อาทิตย์ 6050 ไอ้6605ไอ้เหี้ย
ว่าตังไอ้ตังมาทำอะไร
อาจจะเป็นบรรพบุรุษ RTX ก็ได้นะ
ต้นกำเนิดนะ
เออ แบบเมื่อ20 ปีที่แล้วอะไรเงี้ย
ต้นกำเนิด 550 ของกู 6605ไอ้
ไอ้ตังเอากล้องยัดเข้าปากนี่เอง
แต่กล้องเหี้ยนี่ดีอย่างหนึ่งรู้ปะ
คือ
อืม
มันลบสิวกู มันลบสิวเงียนกูออกไป
เออจะเสียดายอะหนองในไม่ขึ้นหน้า
เฮ้ยกล้องกูก็กูแค่เสียวแล้วเอา อ่ะกูให้พวกมึงทายเลยกล้องกูกี่
สิวหรือยุงกัดไอ้ตัง
ไม่สิวอะแล้วเพื่อนแม่งแบบไส้เละแม่งจับกดบีบเลย
โอ้ตังโดนเพื่อนจับกดเหรอ เพื่อนชายหรือเพื่อนหญิงวะ
เฮ้ยหนอ
โอ้เฮงเฮงทำไรอะเฮงเฮง
เอ้าโดนไอ้เฮงกดเหรอ
ไอ้เหี้ยแมว
<laughs> ใจเกเร
แมวไม่แมวไต่หน้าต่าง
พี่แบงค์ต้องปิดต้องไต่แบงค์เปิดให้มันเข้าไหมต้องไต่
ไอ้ป้อไอ้ไม่ใช่ไอ้บอยมึงคิดว่ากล้องกู กี่
พี่แบงค์เปิดเข้าไหม
พี ไอ้บอยมึงคิดว่ากล้องกูกี่พี
ไม่ปัญญาอ่อน
เขาคมชัดอ่ะ
หล่อชิบหายเลยคนเหี้ยอะไร
คนมัน
เออเป็นไงแมวเหรอ
ไอ้ก็
แม่บอยหน้าหมูหน้าเหมือนหน้ากล้องกูอะ
อ๋อ หน้ากูเหมือนนิ้วก้อยเหรออืมดีเหมือนกันนะ
ส้มตุ่ม หน้าเหมือนพี่ก้อย
หน้าเล็กเรียวดี ของพีวีเชฟไงวีเชฟรู้จักปะ
ปัดมึงเชื่อไหม
ฮะ
ของผมเยติพี่บอยของผมเยติ
ไอ้บอยไอ้บอย
คีย์บอร์ดที่กูใช้อะกูใช้มานานมากเลย
ไอ้บอย
อะ
บอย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 
อะไร
คุณภาพกล้องกูกี่เฟรมกี่ดู
เป็นล้าน
อะไร 720เหรอ
ไม่
เอ้ยมึงดูของกูก่อน
ของกูน้อยมากไม่คมชัดเลยดูเลย
มึงดูของกูมึงดูของกู
เออ ห้องกูตามตัวกูไม่ทันด้วยกูเร็วมากกูนี่เดี๋ยวแปลกเลยวะ
ดูไอ้บัสน่ะ
ไม่
ไอ้บัสอ่ะ
ไอ้บัตรอะกล้องดีสุดแล้วตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยดูบ้านคนรวยนั่นน่ะโอ้ลูกคุณหนู
ใหญ่บัสนั่ง
เออนายน้อย
รถ นายน้อยนายท่าน
บ้านพี่บอย บ้านพี่บอยก็ไม่ต่างเลยกับบ้านผมอะ
ไม่ต่างที่อะไรมึงเห็นประตูห้องกูมึงก็รู้แล้ว
เหี้ยคอมแรงจนบ้านกากเหี้ย
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเอาของไปลงกับ
โอ้โหไม่รู้
เนี่ยกูขอให้มึงโดนไฟช็อตไอ้เหี้ย
ที่
บ้าน
คนเหี้ยคนเหี้ยอะไรเอาปลั๊กไว้ตรงตีนไม่มีใครเขาทำหรอกเว้ย
ห้องใครมีแอร์
เออ
ฮะ
ห้องใครมีแอร์บ้างอะ
เออ
ห้องกูมีแต่แอร์กี่อะเอาวะ
เนี่ยแอร์
ไอ้เหี้ยมึงดูสภาพ
ไหนอะ
บ้านกูอะ
ผนังบ้านกูคงติดแอร์ได้อะ
ผมมีแอร์
ฮะ
แอร์บ้านกูอะเย็นสบายมาก
มึงดูนะ
ห้อง
ดูนะแต่กูเงยกล้องให้ดูนะสังกะสี <laughs> สังกะสี
เออ
สังกะสีกับหลอดไฟ
ตอนนอน นอนนอน
หลอดไฟ
กูไม่แปลกใจแล้วไอ้เหี้ยทำไมตอนเล่นเกมแล้วอัดเกมกันเสียงตอนบ้านกูฝนตกนี่อัดเกมไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยเสียงเหมือนอะไรวะบ้านถล่มวะ
เอ้ยเนี่ย
ทำไม
เฮ้ยแต่บ้านไม้มันดีอย่างหนึ่งคือไอ้แค่กลางวันแม่งเย็นนะเลย
ฟัง หนังผี
เฮ้ยมึงบอกบ้านจริงใช่ไหม
<laughs> ดูบ้าน
นี่ไงป้องเนี่ยหนังผีเนี่ย
เออ
หันไป
หนังผี
เดี๋ยวไปโชว์ให้ดูไหมหนังผี
ทางซ้าย หันทางซ้ายมึงเห็นไหม
เนี่ย น่ะหนังผีน่ะ
ใช่ไหม
เห็นไหม
ดูด้วยเห็น
อะไร ไม้ลง
หนังผี
หน้าต่างไหม
ศพเหรอ
น่ะหนังผีเห็นไหม
เฮ้ย
ไม่
อ่าเห็น
ลิงด้วยว่ะเออลิงตุ๊กตาที่กูชอบตอนสมัยไม่เกี่ยว
ตัง มึงคิดสภาพตอนตีหนึ่งอะแล้วมานั่งตรงนี้คนเดียวแบบไม่มีไฟอะ
ก่อนเอ้ย มึงหันช้าๆมึงหันช้า
เออจริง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 เอ้ยพี่บอยเคยทำนะพี่บอยเคยทำ
ๆทำอะไรวะ
เอาก็เปิดปิดไฟแล้วก็มาเปิดกล้องเลย
เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นเหี้ยตัวหนึ่งเดี๋ยวนะอะไรอะไอ้รูปอะไรเมื่อกี้หันไปดูดิ
นะ
รูปอะไรวะ
ลูกหูฟัง
อ๋อรูปในหลวงไอ้เหี้ยกูเห็นรูปเหี้ยแล้วนะ โอเคไม่มี
เดี๋ยวบอย
รับแต่ลูกอม
อะไรแล้ว
จะมาบีไอ้บอยจะมาบีได้ไหม
ระวังนะ
นะ
บ๊อบบี้
บ๊อบบี้เหี้ย
ที่มันเห็นหน้ากู
เป็นเหี้ยอะไรมึงก็เคยเห็นกันไปแล้วมึงจะเอาตัดผมแล้วเนี่ยไหนขอดูเวอร์ชันแปลงร่างมึงดิ
เออ เฮ้ยอย่างน้อยไอ้บอสมันจะฉวยโอกาสนี้ไปด้วย
แปลงร่างแปลงร่าง
ฉวยโอกาสนี้ถ่ายแล้วก็
ไหนกูขอดู
ทาฟอร์เมอร์ทาฟอร์เมอร์
ส่งให้เอง
เนี่ยเดี๋ยวกูขอดูเวอร์ชันแปลงร่างของมึงดิก่อน
เวอร์ชันหัวโล้น
ทำไมหน้าผมเหมือนคนเก็บหนี้เลยวะเนี่ย
ลูก
โอ้ถ้าหน้ามึงเหมือนคนเก็บหนี้งั้นหน้ากูคงจะเป็นหน้าของคนเป็นเจ้าของหนี้อ่ะ
เป็นลูกหนี้
อืมกูไม่
เป็นลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ครับ
หน้าผมโคตรดุเลยเนี่ยดูดิ
นี่นะเฮ้ยเนี่ย
เนี่ยพอทำเนี้ย
กูถอนขนตัวเองมาเหมือนผู้หญิงเลย
ถ้าหน้ามึงดุนี่หน้ากูนี่เจ้าพ่อมาเฟียเลยนะ
เจ้าพี่มาโฟ
เออกูนี่เจ้าพ่อหนังโป๊เลย
เจ้าสัตว์เตะก็เลยดูหาแล้วพี่เจ้าเตะ
มันก็ว่าไปกูหาหนังโป๊ดูต่อดีกว่าวะ เสียเวลาคุยกับพวกมึงมาเยอะแล้วไม่ได้หาแล้ว
หน้าเหมือนคนอายุ 20กว่าเลย
โอ้ไอ้เก๋
โอ้ยของกูอะมึงแค่20กูอะ30แล้ว
มึงอยากเห็นไมค์กูไหมบอย
นะกูอยากเห็นหน้ามึงอะเอาหน้าโง่ๆมาโชว์สิลูกละ
หนักงูไอ้เหี้ยไม่อยาไปดูถูกหน้ากู
เฮ้ยก็หน้ามึงก็โง่ไม่ต่างจากกูหรอก
กล้องเป็นเหี้ยอะไรตั้งสั่นสั่นสั่นนะน้องตังนะ ไม่ใช่น้องตังนี่หว่าไอ้ป้อง
อ๋อ
<laughs> ไอ้เหี้ย สัตว์ทำเหี้ยอะไร
ชอบเลยอยู่อะป้อง
ไอ้ป้องว่างๆพากูไปดูวัวมึงหน่อย
ไล่เรา เอ้ยเดี๋ยวกูพาทัวร์บ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเน็ตหลุดนะเน็ตหลุดนะ
บ้านมึงน่ากลัวมาก
ถ้าแบตโทรศัพท์กูเต็มพาทัวร์เลย
เฮ้ยเน็ตหลุดนะ
กูสาบานเลยถ้ากูมีบ้านเป็นของตัวเองกูจะไม่ติดหน้าต่างเยอะ
ไอ้เหี้ยดูบ้านไอ้ป้องไอ้คอมกิ๊กกี้จากบ้านดูไอ้เหี้ยดูหน้าอยู่บ้านเว้ย
ก๊อต
โอ้ถ้าบ้าน
มึงเคยเห็นเกมผี
เฮ้ย
กูกลัวนะเอาจริงกูกลัวบ้านไอ้ปอง
กูเปลี่ยนใจแล้วป้องกูไม่อยากอยู่บ้านแบบมึงแล้ว
กูไม่กล้าอยู่บ้านใหญ่ๆอย่างงี้กูกลัวมาก
เออกูไปกลัวเออกูเป็นโรคกลัวที่ใหญ่เว้ยแบบกลัวที่กว้างๆใช่มันไม่รู้ว่าอะไรจะกระโจนออกมาบ้างนะ
กู รู้สึกไม่ปลอดภัย
ไม่กูชิดแล้ว
ใช่ถ้าอยู่ไปนานๆก็ชิน และกูสัญญาเลยถ้ากูมีบ้านกูจะไม่สร้างบ้านสองชั้น
ไอ้เหี้ยกูตัดผมมากูลืมไปกูตัดผมมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยพี่ไม่รู้
ไหนมึงโชว์ดิเนี่ยมึงตัดผมมามึงโชว์หัวไหล่มึงทำไมมึงจะถกหัวไหล่ให้อ๋อ
ทำไม
let me touch my tralala
<laughs>
หน้าบรรพบุรุษ
โอ้ไม่ดีดีเนาะ
เฮ้ย ไอ้พี่ไม่รู้ทำไมครูวันเสาร์เขามาห้ามลงบันได
ไอ้เหี้ยดูกล้ามคอกูขนาดนี้เลยวะ
โอ้
<laughs>
ตะคริวตะคริวขึ้นคอไอ้เหี้ย
กล้ามคอกูเยอะมาก
สู้เหนียงกูไม่ได้หรอก
ไอ้เหี้ยเออใช่ตอนนั้นตอนกูก็
มึงอวดกล้ามคอกูอวดกล้ามไข่ได้ปะล่ะ
โรงเรียน ออกกล้ามกู
โอ้กูมีกล้ามไข่อ่ะ
ทุเรศเหรอพี่บอย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยดูกล้องดูก้อยบัสดิ
ใหญ่มากนะ
โอ้ ไม่บอกดูว่าดาเดทออกจริง
โอ้
นี่ยิ้มก็ช่างใจหนึ่งกล้อง <laughs> หนึ่งเฟซ
อืมไอ้เหี้ยแคปทำมีแม่งเลยสัส
นี่
เมื่อเพื่อนคุณดูมาไรเดอร์มากเกินไป
ไอ้เหี้ยรู้
พี่นีไง
กล้องไม่ใส่ใจ
ดูจนเป็นบ้า
ใส่ใจที่นิ้วกลาง <laughs> ใส่ใจ
ไอ้เหี้ยไอ้ก็ดีเควินเทอร์พี่
ไอ้เหี้ยเปิดกล้องทำเหี้ยเล่นเกมวิเทอร์ก็เหี้ยแล้ว
ไอ้เหี้ยไอพีบอกว่าถ้าเกิดว่าเปิดกล้องกันไอพีมันจะเข้ามาเว้ย
เอา เดวิดคิตาชูไปก็เด
ปิดเร็ว
ปิดเลี้ยว
วิดคิตาชูเว้ย
ไอ้เป้าเสนอตัวก็เล่นแล้วปิดเลี้ยว
ตาย
ไปเลย
คนบ้านั่งจับเขา
พี่บอยบอย
ฮะ
ไอพีบอกว่าถ้าเกิดว่าใครเปิดกล้องกันไอพิมมันจะเข้ามาโอกาสมันจะเข้ามามีเยอะเว้ย
เออ
เข้ามาแล้วไงก็ไม่เห็นหน้ากูดี
<coughs> เพราะ
เอามาแล้วไง
เข้ามาเลยพี่นะ
ไม่เพราะมันอยาก
เออเอามาแล้วจับทำเมีย
เพราะมันอยากเปิดกล้องแบบ
โอ้
มันอยากเปิดกล้องแต่มันไม่กล้าเปิดคนเดียวไง
อ๋อน้องมึงใช่ไหม
อ๋อ
อ่าฮะ
ไม่ใช่
เอาไอ้เหี้ยว่ามันไม่เข้ามาหรอกมันนัดกูไว้2-3 วันมันยังไม่เข้ามาเลยมึงเชื่อกูดิวันนี้มันก็คงไม่เข้า
เออ
กูเชื่ออย่างนั้น กูเชื่ออย่างนั้น บางครั้งกูก็รำคาญหัวกูนะ
อืม
ตัดหัวออกสิพี่
ไม่รำคาญผมไอ้เหี้ยเนี่ย
ตัดหัวออก
ฉลาด
มึงดูดิ
ไอ้
ไหม
มึงดูดิมึงดูมันบานดิบานเป็นน้ำพุเลยเหี้ย อะมองอาจจะไม่ชัดไอ้เหี้ยมึงดู มึงดู มึงดู
พี่บอยมัดจุกเหรอ
เอ้ยโทรศัพท์ใคร
กูไม่อยากมัดจุกหรอกกูอยากมัดแบบซามูไรอ่ะแบบหางม้าอะไรเงี้ย เฮ็ดแม่งแล้วมึงดูผลที่ได้
อ๋อ แบบนั้นแบบคนจีนไม่ใช่คนญี่ปุ่น
แล้วมึงดูผลลัพธ์ที่ออกมา
นี่อะไรซามูไร
ไอ้เหี้ยน้ำพุกลางเมือง
แขนกูเหมือนเด็กเลย
ไอ้เหี้ยน้ำพุหน้าเซ็นทรัลเลยอย่างเงี้ยทรงเนี้ย
เฮ้ยแขนกูเหมือนเด็กเลย
ถ้าแขนเหมือนเด็กแล้วแขนกูเหมือนอะไรเหมือนคนบ้ากามใช่ไหม
เฮ้ย กูกลายผู้หญิงได้เลยนะ
ไอ้คิม
ฮะ ด้านในกูถ่ายไหม
เฮ้ย
เหนื่อย
กูเอาภาพมึงมาให้คิมดูแม่งบอกว่าก๊อปปี้
ไอ้เหี้ยพอกูบอกหน้าไอ้กูตึ๊บมันหันหนีเลย
<laughs>
แต่มึงเปิดหน้ามึงนี่กูจะไปนอนละไหนบอกรักพ่อสิลูกรัก
เฮ้ย
บอกฝันดีพ่อหน่อยสิลูก
ไม่หมด เลย
เฮ้ยยังไม่5 ทุ่มเลยอ๋อ5 ทุ่มแล้วนี่หว่า
5 ทุ่ม 1 นาทีแล้วด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยวันนี้ไปทำงานใช่ไหม
ทำพรุ่งนี้ทำพรุ่งนี้ทำวันอาทิตย์อะวันอาทิตย์จะหยุด
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยว กูบอกรักเองบอกรักแบบลึกซึ้งเลย
บอกรักเอ้ยแป๊บนึงลูกเดี๋ยวพ่อเก็บภาพไว้ก่อน
<laughs>
กูเตรียมแคป
ด้วยรักและฟักอยู่ขอให้นอนไวๆนอนแบบไปได้
อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งบอกลูกพ่อยังไม่ได้อัดวิดีโอไว้ โอเคอ่ะ3 2 1บอกรักพ่อใหม่สิลูกรักเปิดหน้าให้พ่อดูด้วย
ไปตายซะ
โอ้เยี่ยมเลยลูกเดี๋ยวพ่อจะเอาลูกไปด้วย
ถ้าเอาฉันไปแล้วใครจะดูแลโลกใบนี้ต่อล่ะ
ไม่ฆ่าฉันยังไงล่ะ
ฉันไม่เอาฉันไปถึงก๊อตเลยนะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
เบียวชิบหายเลยเหี้ย
ไอ้เพื่อนเฮียมึงเอาเรื่องกูกระตักกันนะเดี๋ยวไปแข่งเพื่อนตัวเองแม่งเอายศให้ผมแม่งเป็นตุ๊กตัก
คิดมากสิถ้าฉันไม่อยู่แล้วก็โลกใบนี้จะเป็นยังไงสินะ
เออ กูรู้สึกหิวข้าวอ่ะ
ก็ไปกินข้าวดิ
กินเหี้ยอะไร5 ทุ่มแล้วมึงจะให้กูอ้วนตายเลยไงไอ้เหี้ย
ไอ้เวยนั่นไม่เจอ
เอา แล้วป้องมึงเปิดกล้องอะไรอ่ะ อ๋อเหลือสองคนแล้วก็
ฮะ
มึงไม่ต้องอวดกล้ามมึงไม่มีไอ้เหี้ย
กูไม่ได้เบ่งกล้ามกูท่าไปกับโต๊ะ
มึงเบ่งอะไรเบ่งขี้
กูท่าไปกับโต๊ะ
พาไปกับโต๊ะ
เออ
มึงไม่ต้องกูนั่งเล่นเกมปกติมึงไม่นั่งท่านี้หรอก
ไม่ก็อยากกูไม่เบ่งกล้ามไอ้เหี้ยผู้ฉีดวัคซีนมาเบ่งกล้ามไอ้เหี้ยบ่อยมากเหี้ย
กล้องออกไปแล้ว
นี่ความใหญ่นี้กูได้มาจากการชักว่าวภูมิใจมาก
ทำไมกล้อง
อ๋อความพยายามไม่เสียเปล่าใช่ไหม
โคตรภูมิใจ ใช่ความพยายามไม่เสียเปล่า
ไอ้ผมก็มีกล้ามนะ
ไหนวะกามไข่ใช่ไหม
กล้ามขา
กามไข่ไอ้เหี้ยไข่ตุ๋งเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
ระหว่างไอ้เหี้ยตะคริวแดกตังไง ไอ้โดนแล้วโดนตะคริวแดก
ผมผ้าหนาว
แล้วพวกเราไปเที่ยวต้องมานั่งเบ่งกล้ามอ่ะกูเบ่งด้วยอะ
โอ้โห you got that
เดี๋ยวกูเบ่งกล้ามเดี๋ยวเบ่งกล้ามตูดอะ
โจ เจ
โอ้ย โอ้ยไปวัดโอ้ยพี่บัดเบกคาไม่มีคามเลย
you got that อะไรเหี้ย
You got this
พี่บัด
<chuckles>
เสื้อกันหนาวมันเบ่งลำบากเลย
เฮ้ย เจ้าไปแข่งกูก็ใหญ่เหมือนกันนะ
ไข่เรียกไอ้บอยนั่น
เสียง เสียงใครวะ
5 ทุ่มแล้วกูปิดคอมเลยมันจะปูมา
ปู่มา
ไประบายฝันดีจ้าเจ๊ก
โอเคกูก็ใจสาเหตุประตูมีรู้ละ
เออนั่นแหละส้นตีนปู่กูเองแหละ
เสียง
สไตรเกอร์ทีมอะสไตรเจอร์ทีมอะรู้จักปะ
ไอ้เหี้ยลุง ไอ้สัตว์เก๊ง
แบบ
รู้
มือปืนนี่หว่าไอ้เหี้ย
ทั้งใน GTA ทั้งชีวิตจริง
เออ เออสไตร์ทีมมาบุกถึงหน้าห้องก่อน
เออมึงบอกฝันดีมึงบอกฝันดีโก้เลย
สไตร์ทีมแบบ มึง ไหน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 ดูหน้าโก้ดิ
ไอโก้ไอโก้ มึงบอกฝันดีโก้เลยไม่ต้องดูหน้าไอโก้
เฮ้ยบอกให้โก้ฝันดีกูหน่อยบอกฝันดีหน่อย
พี่โก้ฝันดี
ลูกโก้รักโก้ลูกรัก
ไอโก้บอกฝันดีบอยหน่อยโก้บอกฝันดีบอยหน่อย
บอกฝันดีพ่อหน่อยสิลูก
ไม่สนใจ
โก้ลูกรักอย่าเอาแต่เรื่องหนังโป๊สิลูก <chuckles> โอเคครับฝันดีครับทุกท่านผมไปนอนละ
อ่าบ๊าย
เฮ้ย
ฝันดี
บายบ๊าย
สุภาพจัง
ดี
บาย
วะ
จ้ะ
ไอ้น้องไตชู
โอเค ฝันดีจ้ะบ๊ายบายหลับฝันดีนะจ๊ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เอ้ยน้องไอ้มึงบอกฝันดีทุกคนมึงบอกฝันดีกูหน่อยวะ
ดีจ้ะ เออเอาฝันดีจ้ะฝันดีจ้ะลูกรักคืนนี้เดี๋ยวพ่อไปหานะลูก
เฮ้ยบอกดีๆก็เป็นนี่หว่า
เออลูกรักเดี๋ยวพ่อจะพาลูกไปตีกะหรี่เมื่อลูกครบ10 20แล้วลูก
ก็เชี่ยละไม่ไปปฏิเสธจากสุดถึง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อกูไปถึงมึงก็ไปอยู่ดี
ไม่ ไม่ไปติดเกม
ไม่เหลือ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 โอเคฝันดีฮะ
ไอ้เชี่ยแค่จะไปโรงเรียนไปเจอสาวกูยังขี้เกียจเลยกูอยากไปอยู่หน้าคอมดีกว่า
นิ้วนิ้วกูแม่งนิ้วล็อกไอ้เหี้ย
โคมขาล็อกไรเหี้ย
แก่
นิ้วล็อกนิ้วล็อกเลยเหรอ
ไอ้เชี่ยท่ามึงแบบอ๋อ
ล็อกเหี้ยนิ้วล็อกอย่างนี้ดีเหี้ย
ไอ้เชี่ยท่ามึงแบบ ไอ้เชี่ยท่าที่มึงขยับมือมึงเหมือนอะไรวะคำเฮียบอยไอ้เฮียไอ้ไม่
เหี้ย Come here baby oh you touch my
พี่ก็ เนี่ยชาวล็อกของจริงถามพี่บอยดิ
ล็อกล็อก
ผมคือชาวล็อกของจริง
แล้วมึงดูนิ้วกูดิถ่างเหี้ยขนาด
เฮ้ยนิ้วกูไปทางนะ
อือ เออไป
นี่
อ๋อใช่กล้องไม่ได้หันมาหากูด้วย
หำผู้ใหญ่ ใช่ไอ้โง่
ชาวล็อก
<chuckles> นี่นะแกฉันถึงบอกไงฉันติเกิดแกตั้งแต่เกิดมาฉันลืมให้สมองแกมา
นิ้วกู นิ้วกูมันได้แค่เนี้ย
เออ
ไม่ทาง
โอเคกูนอนละไอ้เหี้ยนอนนอนสักทีจะได้ไอ้เหี้ย แต่พูดไปเดี๋ยวกูก็ไม่นอนอยู่ดีกลับไปกูไปขึ้นเตียงชักว่าวอยู่ดี
แล้วก็ตามไปถึงตีหนึ่งตีสอง
แล้วกูก็นอนไม่หลับแล้วพรุ่งนี้กูก็ทำงานไม่ได้แล้วกูก็น็อกยาแล้วกูก็ตาย <chuckles> เย็ดแม่วางแผนชีวิตครบเลยกู เออ
อ๋อ
ไปเลยไว้สัตว์ <chuckles>
พี่ก๊อตนะฮะ
โอเคสภาพนี้มีตัวเดียวแหละเสียงอย่างเงี้ย <chuckles> เออ
พอดีอิ่มเกินไป โอ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรเข้าตากูวะเอ้ย โอกาสมากๆกูอยากจะพาไปเจอไอ้เชอรี่นะ
อย่าเลย
อย่าเลย <laughs> ทำไมวะ
กูมีประวัติไม่ดีกับตุ๊กแก
ทำไมอะพี่บอย
ตอนเด็กๆกูตอนอยู่ต่างจังหวัดอ่ะตุ๊กแกมันเข้าบ้านไง
แล้วเข้าปาก
แล้วเขาให้ช่วยกันจับแล้วทีนี้พอเขาช่วยกันจับเสร็จปุ๊บเขาให้กูถือ
เฮ้ยบอยตัวเหี้ยลงมาตะกี้ว่าตรงเตียงมึง
ถุงพลาสติกอ่ะ เขาให้กูถือถุงพลาสติกหนูอ่ะกูเลี้ยงไว้เองแหละไม่มีหรอกเอาเห็นด้วยเหรอ
ไอ้ไหนหนูไหน
เห็นดิ
กูเลี้ยงไว้เองแหละไอ้เหี้ยนี่แหละที่วิ่งผ่านหัวนอนกูกระโดดใส่ขากูเลยไอ้เหี้ยจะแดกนิ้วตีนกู
หนูพี่บอย
ไอ้เหี้ยลงไปต่อกล้องเลยไอ้เหี้ยคากล้องเลย
ไม่เป็นไรหรอก
เออนี่
เออเดี๋ยวค่อยไปเปิดคลิปดูอีกทีเปิดคลิปดูคลิปมันดี
นั่นเหรอพี่บอยนั่นหนู
อืม
เลย
นั่นไหนก็แก้วลงไปเหรอนั่นน่ะหนู
มึงเห็น ใช่ไหมมึงเห็นใช่ไหมเห็น
ใช่
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปเปิดคลิปดูอีกทีเปิดคลิปอะ
ก็ดีแล้ว มึงนับไว้วิ่งผ่านไปกี่ตัวแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปเดี๋ยวเข้าไปดูคลิปเดี๋ยวกูอัพโหลด
มันไม่ได้มีแค่หนึ่งหรอก เออ เออ ในเซ็นเซอร์หน้าไปเดี๋ยวกูฟ้องลิขสิทธิ์ อืม
เฮ้ยไม่ต้องเซ็นหรอก
ไหน
หน้าขี้เคียมึงไม่ต้องออกเว้ยแค่
มึงรู้ไหมกูบอกฝันดีพวกมึงไปตั้งแต่4 นาทีที่แล้วเว้ย
แต่ก็ยังไม่
แต่กูก็ยังนั่งอยู่ตรงนี้คือเหี้ยอะไรวะ
<laughs>
โอ้ย
ไอ้โก้มันไม่ได้ยินไงไอ้โก้ไม่ได้ยิน เนี่ย
โอ้ลูกรัก
พี่โก้ พี่โก้ พี่โก้สุดหล่อ
อ๋อมันกำลังนับนิ้วอยู่คืนนี้จะใช้กี่นิ้วชักว่าวดี โอ้เมื่อวานฉันชักว่าวไปโอ้นิ้วนางกับนิ้วก้อยฉันเคล็ดเลยนะฉันจะทำไงดีนะ ฉันจะต้องยืมมือน้องชายฉันไหมนะ
ไอ้
หรือว่ายังไงดี โอ้
ก็เหี้ย เฮ้ยเซฟเกิดขึ้นมาเฮ้ยบอกฝันดีโก้เลยนะ
โอ้ฝันดีนะลูกรัก แต่คืนนี้อุ้ยคันไข่แป๊บนึง
ใคร
เย็นก่อนเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเผลอดึงไข่อุ้ยจุกไอ้เหี้ย อุ้ยจุกจุกจุก
คาคลิปเลย
ไอ้เหี้ยคัน พวกก็ต้องไปซื้อซีมาแล้วล่ะ
คาคลิปเลย
เจ็บเจ็บมากเมื่อกี้ดึง
ความรู้สึกหลังจาก
ยิดแม่ ยิดแม่ปากโกงกลางหลุดไปกับมือที่ดึงด้วยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยคืนนี้ต้องไปนั่งหวีผมให้มันอีก
ดีแล้วสิ่งนั้นไม่หลุดก็ดีแล้วเว้ย
โอ้ยหลุดเดี๋ยวเหี้ยอาบน้ำกั้นใจเด็ดก็หลุดแล้ว
เฮ้ยไอโก้เราฟังอยู่อะ
อืม เราฟังอะไรวะโก้
พี่โก้ฝันดี
เฮ้ยบอกฝันดีไอโก้เลย
อ่ะฝันดีโก้ลูกรัก MIUN-789
เดี๋ยว
อ่ะ123ก็ได้
นั่นมันอะไร
หรือ 139ก็ได้
มันคืออะไรเอ็มไอ
ไอ้ ปราดเท่านั้นที่จะรู้
เอ้ยเสื้อที่จะบอกแล้วเสื้อที่มึงใส่อยู่เอ้ยเสื้อที่ไอโก้ใส่อยู่มึงรู้จักอะ
ปราดเท่านั้น ไม่รู้จัก
รู้จักแต่เสื้อบอล
กูไม่รู้จักที่อะไรเลย
ไอ้คิดไหนๆกูก็แบบ
มึงรู้ไหมกูบอกฝันดีพวกมึงแต่5
เฮ้ย
นาทีที่แล้วเว้ยไม่ใช่ บอกฝันดีพวกมึงแต่7 นาทีที่แล้ว
ไม่อะ
และกูก็ยังอยู่ตรงนี้
แปดทีเร็วเร็ว
นี่ไงแล้วบอกไม่อยากโชว์กางเกงไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูไปดูโทรศัพท์กูไอ้เหี้ยกางเกงกูอะไร เฮ้ยกางเกงกูนี่ไงโอกาสทั้งทีเออให้ดูหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะไอ้เหี้ยก็มีแค่พวกมึงอะ5 คนอะเอ้ย5 คนไหนวะ4 คนด้วยว่ะ
ไอ้เหี้ยมีผีวะ
ฮะ
ไอ้เหี้ยดิสเรามีผีวะไม่นับได้5 คนไอ้สัตว์ เหี้ยละใครวะ
ครับแม่
ใช่
อ๋อ อ๋อก็มือถือไงพี่บอยมือถือของพี่บัสอะ
ไม่นอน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 ยังไม่ถึงเวลาที่ต้องนอนไม่นอนไม่นอน
เออยังไม่ต้องนอนไม่ต้องนอน ไม่ต้องนอน
เชียร์เชียร์เชียร์ไม่นอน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 นะยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลาที่ต้องนอนนะก๊อตนะ
เอ้ย
โอเคแม่ปิดดึงสายเน็ตเลยแม่ดึงสายเน็ตเลย ตัดเลยตัดเลย ดึงสายเน็ตเลย เชื่อผมเชื่อผมตัดสายเน็ตเลย ตัดสายเน็ตตัดสายเน็ต จะได้นอนกันทั้งบ้าน
อ๋อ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 
ไอ้ตังไอ้สัตว์ตัดสายเลย
ตัดสายได้เลย พ่อมาแล้วลูก
เอาพอบอลเลย กูจะแตกไอ้เหี้ย
ก๊อตพ่อมาแล้วลูกนอนได้แล้ว
โอ้
เสียงพ่อกูเหี้ยเนี่ย
กอดเอ้ย กอดเอ้ยพรุ่งนี้มึง
พ่อมา
มีงานที่ต้องทำมึงยังไม่นอนอีกเหรอใช่กูด้วยกูไปนอนดีกว่า โอเคกูไปละฝันดีครับทุกท่านฝันดีรอบที่
อ่ะฝันดีฝันดี
เฮ้ยบอกวันดีแม่กูหน่อยเฮ้ยเหี้ยไปเลย
80,010
พี่โก้ฝันดี
เฮ้ย ตูดเลย
<laughs> เอาเข้าอะไรอะ
<laughs>
อย่างน้อยก็กูบอกวันนี้ให้จบก่อนได้ปะวะ
โกเปิดประตูไว้แล้ว
เอ้ยอันนั้นโฟกัสบุคคลนี้คืออะไรอ่ะ
สู้ไว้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 กูจะดัก
ไม่มีอัปเดตใหม่แล้วมันบอกว่าโฟกัสบุคคลนี้คืออะไรอ่ะ
กูจะดักมอง
ไอโกเปิดไฟแล้วนะไอโกเปิดไฟบ้านแล้ว
พี่โก้ไปขี้
กู
ใช่มันไปขี้
ไอ้กูไปขี้เอาไอ้เหี้ยกูกะจะนั่งรอดูหน้าแม่งไอ้เหี้ยไม่ทันแล้วล่ะ
<laughs>
ไอ้ก๊อตกูบอกแล้วยันหน้าห้องแปะไปก็ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรมึงหรอก
ไหนยัน
เออจริงก็ยังมืดอยู่ดีอ่ะ
เฮ้ยมองสังเกตด้วย
แปะไป
เออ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 
เฮ้ย ดังเสียงมันดังรบกวนเลย
แปะไปพี่
ใครว่า บีมบีมบีม
เชื่อกูดิอุ้ย อ้าวเฮ้ยกูโดนผีทักมาแดกแล้ว
พี่โก้โดนแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วเปิดประตูงี้มึงไม่กลัวยุงเข้าเหรอวะ
หน้าต่างก็ว่าไปอย่างหน้าต่างกูเปิดหน้าต่างเลยยุงเข้าเยอะอีก เฮ้ยพัดลมยีแล้วพัดลมไม่ได้ผ่านมาทางนี้กูหนาวตายแน่ ไอ้บอย
โหพัดลมอย่างนั้น กูบอกเลยถ้าห้องกูมีพัดลมงี้กูนอนไม่ได้หรอกกูร้อนตายเลยไอ้เหี้ย
มีมี
พัดลมใครไอ้โก้มาแล้ว
มีแต่อยู่
เนี่ยกูมาแล้ว
แต่อยู่ข้างล่าง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยบุญล้อเข้าด้วย
มึงว่า
เงี้ย คนเหี้ยอะไรบุญล้อเข้าห้องวะ
ไอ้โก้
<laughs> เคยเข้ามา
มันเดิน มันหมุนวอลเข้าห้องไอ้เหี้ย
หมด กล้อง
ไอ้นี่ใครเนี่ยไอ้กัดอ่ะ
ใช่
กัดไหนวะ อ๋อคนละกัดกัน
อ๋อไอ้กัสซ่า
เรามี triple กัดไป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 
ไอ้โก้ผมยาวไว้มึงว่าไหมไอ้โก้ผมยาวดีเนาะ
เออ ไอ้โก้นี่แปลกคนเนาะคนที่อะไรเดินถอยหลังเข้าห้องวะ
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยว่าเราต้องทำการวิจัยเรื่องนี้กันอย่างจริงจังแล้วล่ะ
ใช่ใช่
โคตรเหี้ยเลย
เออ
พี่โก
โอเค ไอ้เหี้ยนี่ก็ตีไปทางพี่เลย
พี่โกตกเตียง
หันไปหันไป ดักดักดักไม่เห็น บ้านะ
เห็นตีกู ตึงวันนี้
ดึงดึงอีกผืนดึงอีกผืนดึงอีกผืนดึงมาเลย ตายออกมาเลยดึงปึ๊ดอุ้ย อะไรจะได้ไอ้โก้จะลุกมาต่อยกู
<chuckles>
โอเคกูไปนอนละ กูพูดอย่างเงี้ยอ่ะเอาใหม่โยนใหม่โยน
เดี๋ยวเข้ามาใหม่
ฉันเกลียดโหมด
นะ
sniper gaming
โยน โยนใส่มันอีกโยนใส่ ดึงออกโยน
ไอ้โก้มึงกุมโปงมาเร็ว
เหี้ยวะ
เออว่ะทำเหี้ยอะไรวะ
คนหายตัว
เอองั้นกูก็ต้องถึงข้าวกูต้องไปนอนแล้วสินะ
อ้าว
เออ
ไปก็เร็ว
กูด้วย
เพิ่งมาได้ไม่กี่เพิ่งมาได้ไม่กี่
ไอ้เหี้ยทีหลังมึงก็มาเร็วๆกว่านี้หน่อยดิวะ เออไปละ